ลูกนี้ ยกขึ้นมาโอ้โหใส่คาวเต็มใบครับใบนี้โอ้โห เอาครับทางด้านของเสี่ยบอมครับ วางโซนมาใบแรกโอ้โหโคตรสวยทุกคนใบนี้ครับโอ้โห ดูแล้วน่าจะได้เปลี่ยนหัวทุกคน เอาครับทางด้านอาร์ตพิจิตรครับส่งนายนนทบุรีมายกขึ้นมาใส่เต็มใบอีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ครับทักทายไปก่อนครับ แล้วก็จะส่งทางด้านของน้องแฟ้มครับเข้าวงมา ขึ้นคุมโซนอีกหนึ่งใบครับใบนี้ น้องเมย่าจะส่งเสี่ยบอมพิจิตรครับ ขึ้นมาวางโซนอยู่ตรงไหนอีกลูกนี้โอ้โหยังไม่เปลี่ยนครับ จะตีเลยหรือเปล่าครับพี่พลขอนแก่นครับน่าจะให้เสี่ยบอมครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับเปลี่ยนหรือเปล่าโอ้โหแรงไปครับลูกนี้ครับ มันวิ่งเลยเป้าทุกคน มาดูพี่พลครับเอายังไงครับ จะวางโซนตรงไหนครับ ลูกนี้พี่พลขอนแก่นยกขึ้นมาขึ้นคุมโซนใบนี้โอ้โหฉีกไปอีกหนึ่งลูกทุกคน โอ้โหนี่ขนาดมือดรอปพักการเลยนะครับมือวางต้นๆครับ ของประเทศคนหนึ่งเลยครับลูกนี้ครับ พี่พลจะขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งใบหรือเปล่า แล้ว ยกขึ้นมาโอ้โหกะตีสวนเลยครับตัด ไปก่อนแต่ลูกนี้มันตีผิดไปครับ ในสนามยังเสียอยู่หนึ่งแต้มไม้นี้นี่ โอ้โหไม่ดีแล้วครับ พี่พลลูกนี้จะคุมโซนตรงไหนยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหเปลี่ยนหรือเปล่า มองจากมุมนี้น่าจะเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปได้ครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับ อาร์ตพิจิตรไม่รอช้าครับส่งนายนนทบุรีเข้าวงมาตีครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาโอ้โหใส่คาวเต็มใบครับใบนี้โอ้โหเก็บ2คะแนนในสนามไปได้ครับ โอ้โหตีหนักแน่นเหลือเกินครับ แฟ้มลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วขึ้นมาเก็บแต้มที่3ไปครับ โอ้โหไม้นี้เสียเยอะครับน้องเมย่าครับยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบอยู่หรือเปล่าครับเก็บ4คะแนนครับ โอ้โหไม้นี้อาจจะเสีย5ครับ เล่นกันโคตรเร็วทุกคน นายนนทบุรีลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วได้หรือเปล่า5คะแนนครับในไม้นี้ ก็เลื่อนเป็น5-2ครับ